Map โอเค อันนี้มาเล่น map obby จัง map obby แบตมันกระพริบบ่อยจัง เฮ้ยแบตเป็นไร ฮัลโหลเวลที่ชาร์จ เฮ้ยเราที่โกงได้นะ แต่จะ แนะนำว่าให้เดินตรงๆ แนะนำว่าให้เดินตรงๆนะ อะไร ขาย อันค้าไม่เอา อะไร เอ้ยวัยรุ่น บีบแว่นรถกันนี่เอ้ย แบบเป็นไรอ่ะเอา อะไร ไม่เอา เอ้ยร้านค้าออกไป มันขวางทางขวางทาง ร้านค้านี่ เปิดในนั้น ลืมเปิดครับ จบ ชึบ ลองนับวันนี้ ไม่ใช่ หมูไหม หมู ลิง ไหมไม่รู้ ก็จะถูกนะ โอเค อัพ โอเคกระโดดกระโดด กระโดดโอเค หลวง <laughs> อัพ อินมีวิธีขี้โกง ค่ะฝั่งนี้ วัดสิฝั่งนี้เปล่า ฝั่งนี้เปล่า โอเคฝั่งนี้ ของแมปไม่จะใส่เป็น เดินก็จะใส่เป็นบล็อกเต็มให้เดินไปแล้วก็ตายนะ เพื่อให้เราขี้โกงได้ เราขี้โกงได้ใช่ มา ไม่ เอาเกมอื่น ทำไมแมปมันแปลกขนาดนี้เนี่ย กระโดด กระโดด ลวง ไม่ใช่ไม่เอาแมปอื่นๆ มันไปไม่ถึง ไม่เอา เราไม่มีโรบัค ไม่จะพลาด นั่นไง มันจะไปถึงวันไหนเนี่ย มันจะไปถึงชาติหน้าแน่นอน กว่าจะไปถึงรับรองชาติหน้า โอเค มีตั้ง623ด่าน โอ้ นี่ ชิบเจ้ โอเค แล้วก็กระโดดกระโดด โอเคเกลียดแบบนี้ เกลียดแบบนั้นที่สุด ขี้เกียจแบบเนี้ย นี่แล้วเราโชว์ให้ดูเกลียดแบบไหนแบบเนี้ยเนี่ยเกลียดมาก กระโดดธรรมดาก็แบบไม่ได้เกลียดอะไรหรอก ร่วงอีกแล้ว อ่ะร่วง ที่เดินนะ ต้องไปที่มันใกล้ที่สุดแล้วก็เดินเลย เห็นช่องว่างกว้างๆอย่าไปเดินนะ เดินตกแน่ ต้องไปช่องว่างที่มันแบบ ต้องไปช่องที่มันแบบห่างกันนิดหน่อย นี่คือกระจก นี่คือกระจกบ้านใครฮะ นี่คือกระจกบ้านใครนะ ฮะ มันคือกระจกบ้านใครเนี่ย กระจกบ้านใครที่ยังไม่มีกระจก กระจกบานพับ ตาย ชึบ กระโดด กระโดด เชอะ กระโดดข้าม กระโดด อันแหละ ไม่ เฉียด เฉียดไปเลยไหมล่ะ เดินไปก็เดินง่ายๆนี่นะ มันเป็นกระจกใสอะเหรอ อ๋อ มันกระจก เดิน อันนี้ยืนได้ โอเค โดด กระโดดแล้วก็ลง สีทวินเทลแสบตามาก เกือบ เรามีวิธีแหละ สี เดินไปเลย เดินเลย เดินเลย ปึ้ง ลงมา กระโดด พักจากอะไร hardcore hardcore มาง่ายๆบ้าง พักจากอะไร hardcore hardcore มาเรื่องง่ายๆบ้าง พักจากอะไร hardcore hardcore มาเรื่องง่ายๆบ้างเถอะ มันเป็นไฟสีใส สีใส มีเพื่อนตามเรามาด้วย เชื่อ ชึบ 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 ลวง ไม่ลวงไม่ลวงโดน พักจากอะไร hardcore มาเรื่องแบบนี้บ้างเถอะ ไม่ กระโดดรัวไปก็ไม่ดีแล้วเนี่ย อันนี้ cooldown นะกระโดด คือมี cooldown เอาเดิน เดินเลย ใช่อ่ะหลวง อ่ะ อ่ะ ไม่ น่ะตายเลย มันบังข้อความอะไรส่งมา ไม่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  เกือบไม่ถึง เดี๋ยวเพื่อนอย่างนี้เหรอ เออ เฮ้ยมันไม่ผ่านได้ไงง่ายๆเอง เออ ไอ้โอ้ยเอาออกไปได้ไหมอ่ะแมปอื่นๆเกมอื่นๆเนี่ยเอาออกไป เอาไปไว้บนหัว เอามันไว้บนหัวดีกว่านะ ไม่กว่าไม่ก็แบบ ไม่เอามาขัดขวางตรงปุ่มเดินน่ะเอาออกไปเถอะ ไม่เอามาขัดขวางตรงปุ่มเดินน่ะนะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย แกะ ขอดี ไม่เอาร้านค้า ไม่ซื้อไม่มี Robux ไม่เอา ไป ในเกม Minion World สิ่งนี้คือสิ่งที่เกลียดที่สุด ในโลก ใน Minion World นี่แหละสิ่งที่เกลียดเลยใน Minion World แต่ถ้ามันเป็นใน Roblox ไม่ค่อยเกลียด เนี่ย ไอ้ตรงที่มันชิดกันเนี่ยแหละ ชึบ ชึบ โอเค มา อะไรสี ชอบสี อ่ะฟ้าฟ้า ฟ้า วิ <laughs> ลื่นเลย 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 ลื่นปืดลื่นปืด ลื่นจริงๆอ่ะ แล้วก็ ตกไป ไม่ ไม่มี ไม่มีตังค์ อ๋อแหลก นี่ขอจบคลิปไว้แค่นี้บ๊ายบาย